อันนี้ผมจะมาสร้างคอมโบจากคลิปที่แล้วนะ ซึ่งเบาๆซึ่งเบาๆ อ่าอันนี้ก็ไม่เป็นน้องนะผมสอนน้องเล่นไปอยู่นิดหนึ่ง ผมก็ไม่ได้เก่งมากอะไร อันนี้อยู่ตรงนั้นอันนี้อยู่ตรงนั้นโอเค เดี๋ยวเราจะ พี วี พี กันนะ นี่ อ่าสามสองหนึ่ง อ่าคราวแรกผมจะกด skill สองไปหามันนะ กด skill สอง อันนี้ผมก็กด skill สี่ก่อน แล้วก็กระโดด แล้วก็กดสาม แต่ไม่โดน แล้วก็กดหนึ่งแล้วก็กดสอง ได้ผมก็กดนะ แล้วผมก็เว้นนี่ระยะห่างก่อนผมยิ้มโจมตีเข้ามาได้เลย โดน โดนเขาอะ มันจะเข้าไปมันจะเข้า โดน เฮ้ย อุ้ยไม่โดน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมยิ้มไม่อยู่ด้านล่าง อย่าอย่าไปโจมตีมันตรงนี้ มา อุ้ยเอาอะ
คนแหละเชื่อกิ๊บ
นะ พี่ไม่รู้แล้วว่าข้าจะเชียร์ใครที่ที่รู้ก็คือพี่ต้องชนะ อุ้ยไม่โดน ไปไปเลย น้องจะตายไหม ว่าหนูตายแน่นอน แล้วตุ้ม ประมาณนี้นะครับ เออ
ทุกคนเรากดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
อ่ะเอาต่อ เอาต่อ เอาต่อก่อน เอาต่อก่อน อ่ะ เออ ลืมบอกไป
กดไลค์ยัง
ลืมลืมผมบอกแล้ว อันนี้เขาบอกใหม่แล้วกัน ต้องกดกระโดดค้างท่าที่สามนะแล้วก็ แล้วก็กดไปแบบนี้ สามารถจะไปไกลได้เลย มาองค์นี้พอไหม แจ้เข้าดูไหมมา สาม สอง หนึ่ง ได้ก่อน นี่เล่นไปชอบดู
ถ้าคุณไม่ ถ้าคุณ ไม่ได้ซื้อ
ตานี้ตาสุดท้ายนะเดี๋ยวจะ
คุณดิ
เอาบังเหรอบังเหรอบัง อุ้ย เอาโดนดิ เฮ้ยพรุ่งนี้ก่อนครับคนดู อ้าวยิงพี่ให้โจมตีก่อน อ่าโจมตีจนกว่าเราจะเป็นฟูอ่ะ อุ้ยเอาว่ะโจมตีต่อเลยเลย
โอเค
อืม
ทุกคนก็ต้องกดแบบนี้ด้วยนะ
เอาต่อเลย
โอเค
มา
หนึ่งสอง
มาดิ เฮ้ย โลกเอา เอา มันมันต้องใช้ระยะไกลท้าสี่โอ้ อ้าวนี้พี่เอาแล้วนะ เอามาโต๊ะมากัน
สอง
บอกเลย มาพิเศษครับพิเศษไปใครมา
โอ้
ไป ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายทุกคน
บาย